สวัสดีครับเพื่อนๆครับ จากที่คลิปก่อนนี้นะครับผมได้ preview เกมสเปอร์กับนิวคาสเซิลเอาไว้นะครับ คิดว่าน่าจะเสมอกันนะครับ แต่ว่าความเป็นจริงโหดร้ายกว่านั้นเยอะนะครับ แพ้คาถิ่นเลย 1-2 นะครับ ตกใจตั้งแต่ line up นะฮะการประกาศผล ประกาศรายชื่อ 11 คนแรกตั้งแต่แรกแล้วแหละนะครับ ที่ไม่มีชื่อของโรเมโร รวมถึงฮอยเบียนะครับ ซึ่งเป็นตัวหลัก 2 คนที่ผ่านมา เกมเมื่อคืนนี้ไม่มีชื่อทั้งตัวจริงตัวสำรองเลยนะครับ ก็พอจะ รู้ได้เลยว่ามีอาการบาดเจ็บแน่นอน ซึ่งก็จริงอย่างนั้นนะครับ เพราะว่ามีการ ให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับของคอนเต้บอกว่าทั้งคู่เนี่ยเจ็บเล็กน้อยแล้วก็พยายามถามแล้วว่า พร้อมที่จะลงไหมอยากเล่นไหม ถ้าเกิดว่าไม่อยากเล่นเขาก็จะไม่ส่งลงเล่นอย่างแน่นอนนะครับ ก็เลยเป็นสิ่งเป็นที่มานะครับว่าทั้งสองคนนี้เจ็บอยู่เล็กน้อยแล้วก็ ไม่ได้ลงเล่นนั่นเองนะครับ ผมก็ ยังไงดีล่ะเนี่ยเพราะว่าเป็นตัวหลักทั้งสองคนเลย แต่ก็คิดว่าเอานะที่เหลือก็คงน่าจะ พอจะไปทดแทนกันได้บ้างนะครับ ซึ่งก็เล่นดีนะครับในช่วงต้นครึ่งแรกนะครับสัก เกือบจะครึ่งชั่วโมงแรกเนี่ยประมาณนี้ถือว่าเล่นดีเลยสร้างโอกาส ได้มากนะครับโดยเฉพาะซอนฮึงมินนี่ยิงสนุกเลยเล่นสนุกอยู่คนเดียวนะครับแต่ว่าก็เปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้ไรนะครับส่วนแฮร์รี่เคนเองก็ใช้ความสามารถเฉพาะตัวเองเยอะกว่าจะได้ยิงแต่ละลูกนะครับแหวกเข้าไปยิงอย่างเงี้ยก็ต้องลุยเองคนเดียวนะครับผมมองว่าการทำเกมรุกเนี่ยอาศัยแฮร์รี่เคนมากเกินไปจากการวางระบบ 3-5-2 เนี่ยมันดูเหมือนว่าเล่นไปเล่นมาจะเป็น 3-5-1-1 มากกว่าแฮร์รี่เคนเนี่ยกลายมาเป็นตัว playmaker นะครับถ้าเทียบกับยุคพอชจริงๆไม่อยากเทียบกันเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเอาให้เห็นชัดๆเลยว่าในยุคที่มีเกมรุกที่ดุดันจริงๆแล้วเนี่ย นะครับในยุคนั้นมีใครบ้างแฮร์รี่เคนไม่ได้เป็นตัวทำเกมแบบนี้นะครับแฮร์รี่เคนก็อยู่หน้าเป้าของเขานั่นแหละแต่ว่าตัวทำเกมก็คือจะเป็นทางด้านของคริสเตียนเอริกเซนที่อาจจะอยู่ตรงกลางเป็นหน้าต่ำบ้างหรืออาจจะอยู่ริมเส้นทางด้านขวาบ้างแล้วคนอื่นๆก็จะมีทั้งซอนฮึงมินแฮร์รี่เคนแล้วก็เดเล่อาลีที่พร้อมจะขึ้นไปเล่นเกมรุกด้วยกันเป็น4ประสานในแดนหน้าที่เรียกว่าไร้เทียมทานในยุคหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับของสเปอร์แต่ว่าในยุคนี้เล่นกันอยู่2คนเท่านั้นเองมันดูแล้วแบบ แหมมันรู้สึกอเนจอนาถเหลือเกินเวลาเล่นเกมรุกแล้ว เพื่อนๆจะมองหาแต่2คนนี้นะครับสังเกตนะฮะว่า คนที่ ได้บอลแล้วเข้าไปอยู่ในตำแหน่งที่ยิงได้แต่พวกเขาไม่กล้ายิงนะโอลิเวอร์สกิปอย่างเงี้ยก็หลุดไปนะครับแลบขึ้นไปทางขวามีอยู่บ้างเหมือนกันผมเห็นนะฮะถ้าเกิดว่าเป็นพวก ตัวรุกที่มีทักษะเกมรุกจัดๆเนี่ยเขาคงจะลองยิงไปแล้วนะครับแต่ว่าด้วยความที่ตัวเองก็ไม่ถนัดการยิงประตูเท่าไหร่นะครับ ก็เลยต้องมองหาซอนเฮงมินหาแฮร์รี่เคนนี่แหละเจอใครก็ส่งให้ก่อนนะครับก็เลย มีโอกาสเยอะเลยสำหรับซอนเฮงมินเมื่อคืนนี้นะครับ มันบอกได้หลายอย่างเนาะว่า 3-5-2 เนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ใช่เฉพาะว่าจะมีแนวรุกที่เป็นกองหน้าแค่2คนเท่านั้นที่จะเล่นเกมรุกที่หาทางยิงประตูหรือว่าจบสกอร์ได้แต่ผมมองว่า ยิ่งเป็น 3-5-2 เนี่ยมันยิ่งต้องมีตัว playmaker ที่อยู่หลังกองหน้าครับซึ่ง เมื่อก่อน โอเคเราพูดถึงเอริกเซนกันเยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะหาว่ายึดติดกับอดีตอีกนะครับ ในยุคนี้ถ้าเกิดเรามองไปที่เมื่อคืนนี้ก็แล้วกันใครพอที่จะเล่นตรงนี้ได้มันก็น่าจะหยิบเอามาลองใช้นะผมว่าคือ การที่เอากองกลางที่ถนัดเกมรับลงไป ทั้ง3คนเลยเป็นกองกลางตัวกลางแล้วเนี่ยมันก็ผลอย่างที่เห็นนะครับโอลิเวอร์สกิปผมไม่ได้มองว่าผมไม่ได้บอกว่าน้องเขา ไม่ดีหรือว่าไม่คู่ควรกับทีมชุดนี้แต่ผมมองว่าคอนเต้นั่นแหละจับลงไป ไม่ถูกที่ถูกตำแหน่งของเขานะครับ ตำแหน่งที่เขาถนัดที่สุดคือตัวตัดเกมหน้ากองหลังนะครับก็คือตำแหน่งของบิซูมาที่เล่นอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนั่นแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่าต้องลงพร้อมกัน2คนอย่างนี้ก็ลำบากใจเหมือนกันนะครับก็เลยต้องขยับเอาสกิปขึ้นมาอยู่ข้างบนก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับก็เลยเหมือนกับเสียเปรียบคู่แข่งเลยนะครับโอลิเวอร์สกิปแทบไม่เจอบอลไล่ก็ ไล่ไม่จนนะครับตัดเกมก็ไม่ค่อยได้เพราะว่าไปอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นที่มันไม่ค่อยเอื้ออำนวยต่อตำแหน่งของเขาความถนัดของเขาว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ ถ้าเป็นอย่างโอเคฮอยเบียนะครับถ้าเกิดว่าได้ลงเมื่อคืนนี้แล้วเล่นตำแหน่งเนี้ยเขาเคยเล่นไงแล้วมันมีความยืดหยุ่นที่เขา ได้เคยสอดขึ้นไปยิง นะครับ มีจุดเด่นในเรื่องของเล่นแบบ box to box เนี่ยมันก็จะเติมเต็มได้แต่ก็ไม่ถึงกับ เนี้ยบขั้นดีอะไรมากนะครับ บท เด่นในเรื่องของการทำเกมรุกก็เลยไปอยู่ที่เบนทันกูเมื่อคืนนี้แต่เบนทันกูก็อย่างที่เราทราบกันว่าไม่ใช่ playmaker ธรรมชาตินะครับเพราะฉะนั้น ได้มาขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วแต่ ผมมองว่าถ้าเกิดเสี่ยงเอาตัวรุกอย่างลูคัสมูราลงแต่ต้นเกมหรือว่าเป็นไบรอันกิลอะไรแบบนี้ที่ไปกับบอลได้ดีนะครับแล้วหาทางจ่ายเคาะตามช่องอะไรแบบนี้ผมว่ามันน่าจะได้ประโยชน์มากกว่าเอาสกิปนะครับที่ไปลงเล่นตรงนั้นนะครับ3-5-2ผมไม่ได้รังเกียจอะไรระบบนี้แต่ว่า ถ้าเกิด จะต้องหานักเตะที่มันเหมาะกับระบบอะเอาไปวางจัดวาง ไอ้เรื่องนี้ก็สำคัญนะครับเซซิยงเองทางซ้ายก็โอ้โหบอดไปเลยนะครับเพราะว่าทำเกมไม่ได้เกมรับก็มีปัญหาอีกนะครับเกมรับนี่ถือว่าเคยเป็นจุดเด่นของเขานะครับในหลายๆเกม ที่เราเห็นมาในการประกบคน พวกนักเตะที่อันตรายอันตรายเนี่ยเขาก็จับอยู่เลยแต่เมื่อคืนนี้ไม่ใช่นะฮะ ไปพร้อมกับลองเล่เลยนะครับลองเล่เนี่ยก็แตะทีเดียวหายแตะทีเดียวหายเลยนะครับคือหมายถึงว่าคู่แข่งนะแตะทีเดียวหายเจออเมรอนเนี่ยเล่นงานหมดเลยทั้งกราบซ้ายนะ ส่วนทางฝั่งขวาเนี่ยผมว่าเอเมอร์สันเล่นดีนะเอเมอร์สันเนี่ยก็ถือว่า มีความแข็งแกร่งแล้วก็ เสียบอล น้อยกว่าคนอื่นๆด้วยซ้ำไปหลายคนเล่นแย่กว่าเขานะครับต้องยอมรับตามตรงแล้วก็ในช่วงที่มีการแก้เกมก็จับเอาเขาไปเล่น stopper ทางฝั่งขวาเพราะว่าซานเชสเองก็เข้าบอลโฉงชางแล้วก็หลุดตำแหน่งบ่อยเหลือเกินนะครับแก้ไม่หายสักทีนะฮะก็เลยต้องเอาไปยืนแล้วก็ดูนิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ให้โดเฮอร์ตี้เล่นตามกราบแต่ว่า มันก็ ยังไม่ได้ที่สุดนะครับเพราะว่าครึ่งหลังโอเคเดี๋ยวพูดถึงก่อนตอนเสียประตูก่อนตอนเสียประตูลูกแรกเนี่ยก็ต้องบอกว่า วัดครึ่งหนึ่งกรรมการครึ่งหนึ่งนะฮะความผิดของยอริสก็ครึ่งหนึ่งเลยแล้วก็ความผิดของกรรมการก็ครึ่งหนึ่งนะผมว่านะ คือยอริสเนี่ยการออกมาในลักษณะแบบนี้ในลักษณะตัวสุดท้ายด้วยความที่เป็นผู้รักษาประตูด้วยแล้วยิ่งไม่น่าที่จะต้องมาเสี่ยงเล่นในการที่จะพักแล้วเอาไปเล่นเองนะครับเคลียร์ออกข้างดีกว่านะฮะลูกนี้เนี่ย คือ ถ้าเราได้เรียนฟุตบอลนะครับสมัยเราเรียนประถมเนี่ย นะฮะเขาจะสอนเลยว่าไอ้ลูกอย่างเงี้ยนะเคลียร์ออกข้างเลยดีกว่านะครับอย่าไปล็อกเล่นโอ้แล้วเจอกองหน้าตัวอย่างกระตึกอย่างวิลสันเนี่ยนะครับยังไปเล่นกับเขาได้ขนาดนี้โอ้ไม่น่าเล่นนะครับส่วน ที่ผมบอกว่ากรรมการก็น่าจะผิดเพราะว่าอะไรเพราะว่า รวมถึง VAR ด้วยนะครับเพราะว่าวิลสันเนี่ยเขาเหมือนกับเอามือช่วยไงเอามือช่วยในการที่จะยกขึ้นมาแล้วก็บล็อกตัวของ ยอริสเอาไว้ไม่ให้ไปเล่นต่อได้ เนี่ยผมมองว่ามันมีเจตนาเล็กๆอยู่ถ้าเกิดว่าโอเคละเขาไม่เอามือไม้ขึ้นมาชนกันธรรมดาอันนี้อาจจะพอเข้าใจได้แต่ว่าเมื่อเอามือขึ้นมาแล้วมันเหมือนกับแบบออกแรงนิดๆมันก็เลยช่วยให้ยอริสไปไม่ได้ไง นี่แหละมันก็เลย เกิดความที่ ผิดพลาดเกิดขึ้นทั้งตัวโยริสเองแล้วก็การตัดสินด้วยนะครับอ่ะในเมื่อตัดสินไปแล้วก็จบไปโอเคเสียประตูแรกขวัญเนี่ยขวัญยังเสียอยู่อันนี้คือผลที่ตามมาคือเสียประตูเสียไปไม่เท่าไหร่แต่ว่าขวัญกำลังใจเนี่ยโดยเฉพาะมันเกิดจากความผิดพลาด ของ ผู้เล่น เฉพาะบุคคลแล้วเนี่ยมันก็เลย มีความแกว่งอยู่ในใจเกิดขึ้นแล้วก็ ลูกที่2ก็หากินทางฝั่งนี้อีกนะครับทางฝั่งซ้ายเนี่ยอย่างที่บอกว่าแตะหลบลองเล่เนี่ยแตะจังหวะเดียวหายเลยนะครับลองเล่นี่โหค่อนข้างช้าเหมือนกันนะฮะ เกมนี้ถือว่าโดน โดนเผางานเลยนะทางเอเมรอน แล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยโดยเอ็ดดี้ฮาวเขารู้เลยว่าทางฝั่งเนี้ยหากินได้แล้วเขาก็มากันบ่อยเหลือเกิน ลูกที่2ก็แตะ ด้วยความสามารถเฉพาะตัวของเอเมรอนเนี่ยนะครับเข้าไปยิงได้อีกมุมแคบโยริสก็ ปิดละแต่ว่ายังลอดตัวเข้าไปได้อีกนะครับ ก็ แหม ทำให้เกมครึ่งหลังเนี่ยมันยากเลยได้2ประตูก่อนหมดครึ่งแรกแบบนี้เกมครึ่งหลังโชคดีที่ได้ประตูมาเร็วหน่อยนะครับก็เลยมีความหวังจากลูกตั้งเตะมุมแล้วหม่งเช็ดเข้ามาให้แฮร์รี่เคนหม่ง เวลาเหลือตั้งเยอะไอ้ตรงเนี้ยที่ผมติดใจมากกว่าคือ การสร้างเกมรุกเข้าไปเนี่ยมันไม่มีอะไรเลยนะครับไม่มีความน่ากลัวอะไรเลยพยายามจะเปลี่ยนเอาเปริซิตลงมาเอาลูคัสมูราลงมาแล้วแต่ความสามารถเฉพาะตัวของลูคัสมูราไม่ใช่คนเดิมซะแล้วอะครับ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดว่า เขาเป็นตัวจริงแล้วเขาจะมีโอกาสได้โชว์มากกว่านี้ไหมแต่การลงมาเป็นตัวสำรองในสถานการณ์แบบนี้มันก็เลยยากไปหมดทั้งทีมตัวเขาก็เลย มันก็เลยเหมือนกับว่าทุกคนหวังพึ่งจากเขามากเกินไปหรือเปล่านะครับการแหวกตรงกลางก็ไม่เหมือนเดิมการอยู่ริมเส้นก็ไม่ประสบความสำเร็จคือ เล่นอยู่หลายตำแหน่งเหมือนกันนะสำหรับลูคัสอยู่ริมเส้นบ้างแล้วก็หุบเข้ากลางบ้างอะไรแบบนี้ก็ยังทำอะไรไม่ได้นะครับโอกาสหาจังหวะไปจ่ายไปยิงก็ไม่มีส่วนเปริสิตลงมาแป๊บเดียวเนี่ย ผมมองว่า ได้เปิดจากด้านข้างได้ลุ้นมากกว่าเซซิยงที่ลงเล่นตั้งนานซะอีกนะครับลงมาเปิดอยู่ 2-3 ครั้งก็ได้ลุ้นตลอดแต่ว่า ความสามารถเฉพาะตัวถ้าเกิดว่าให้เขาเล่นไปเองคนเดียวเนี่ยอาจจะลำบากหน่อย คือถ้าเล่น 3-4-3 ปกติแล้วจะมีซอนฮึงมินที่ไปประคองอยู่ข้างๆนะฮะเพราะว่าซอนฮึงมินเล่นริมเส้นทางด้านซ้ายจะได้ประสานงานกับเขาได้สนุกนะครับเหมือนเกมกับเจอกับแฟรงก์เฟิร์ตแต่ว่า เมื่อเล่น 3-5-2 ซอนฮึงมินหุบเข้าไป เป็นกองหน้าจริงๆอ่ะเป็นกองหน้าตัวเป้าจริงๆอ่ะ มันก็เลยมีช่องว่างตรงนั้นทำให้เปริสิตค่อนข้างโดดเดี่ยวเหมือนกันจะหาพวกมาต่อบอลกันก็ลำบากนะครับจะรอให้พวก stopper ดันขึ้นมาพวกนี้ก็ ยังไม่มีเขาเรียกว่า sense เกมรุกคือไม่ได้ทันกันเหมือนกับเล่นกับซอนนะครับเพราะฉะนั้น ก็เลยเป็นปัญหานะครับ แล้วรูปแบบการเข้าทำก็อย่างที่เห็นพอ2คนนี้ไปไม่ได้ใช้ความสามารถเฉพาะตัวไม่ได้ ก็จะมาจากบอลยาวจากข้างหลังก็จบเลยฮะยิงไม่แม่นไปกันใหญ่ <laughs> วันนี้นี่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับการจ่ายบอลไม่แม่นยำเอาซะเลยนะครับแล้วก็ จากที่เราต้องการที่จะได้ประตูเพิ่มเราเห็นเราคิดว่าเจ้าบ้าน ที่ตามหลัง ในครึ่งหลังมีเวลาเกือบทั้งครึ่งเรานึกว่าจะได้เห็นการโหมบุกอย่างหนักที่เรียกว่าแฟนทีมเยือนจะนั่งไม่ติดแต่แล้วก็ไม่ใช่อย่างนั้นเลยนะครับก็กลายเป็น เหมือนกับ การบุกก็ไม่ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็บทบาทของกองหน้าก็เริ่มหายไปหายไปเรื่อยๆแทบจะไม่มีโอกาสได้ยิงแบบถนัดสักเท่าไหร่นะฮะก็มีได้หม่งบ้างระยะไกลๆไม่มีน้ำหนักอะไรแบบเนี้ย มันก็ ขาดความน่ากลัวไปอย่างน่าเสียดายนะครับสุดท้ายก็แพ้ไปนะฮะ เอาเป็นว่าตอนนี้แพ้2นัดรวดนะครับไม่ว่าจะเหย่าจะเยือนไม่ว่าทีมนั้นจะมีสถิติดี เหนือกว่าเราแบบชัดๆหรือจะเป็นรองเราแบบสุดกู่อันนี้ไม่มีผลในตอนนี้เลยนะครับถ้าเจอกับสเปอร์ในช่วงเวลานี้ที่ขาดความมั่นใจเหลือเกินเนี่ย ก็พร้อมจะแพ้ได้ทุกทีมเลยนะครับ เกมหน้าก็คงจะต้องมีการเปลี่ยนอีกผมว่านะ ในเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกลางสัปดาห์เดี๋ยวค่อยมาดูกันว่าความพร้อมนักเตะที่เจ็บอยู่เนี่ยเจ็บขนาดไหนเป็นตัวหลักทั้งคู่ด้วยนะครับทั้ง โรเมโรแล้วก็ฮอยเบียร์เนี่ยนะครับแต่ถ้าหายไม่ทันก็ต้องหาวิธีอื่นนะครับเล่นแบบนี้ ตัวรุกทั้งสองคนเหนื่อยเกินไปผมบอกเลยทั้งเคนทั้งซอนนะครับ เพื่อนๆจะให้ความหวังอยู่กับ2คนนี้เท่านั้นหรือจะไม่ช่วยกัน จ่ายจะไม่ช่วยกันทำประตูเลยหรืออย่างไร นะครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่ฝากเอาไว้แล้วกันนะครับ คนอื่นดูจะขาดความมั่นใจจริงๆอ่ะเวลาบุกขึ้นไปแล้วไม่กล้ายิงกันต้องมองหาแค่2คนนี้เท่านั้นมันก็เลย ถูกปิดทางได้ง่ายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะครับในคลิปต่อไปอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามานะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเรื่องเล่าในเล้าไก่เดี๋ยวกลับมาในครั้งหน้าครับสวัสดีครับ